ไปแลกกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่พี่น้องให้ความสนใจกันมากเลยก็คือที่อำเภอเกาะสมุยหลังจากก่อนหน้านี้เราทราบกันแล้วว่าเกิดแผ่นดินไหวน้องยอม
ค่ะ
ถึงสองครั้งนะครับในเวลาเดียวกันในวันสองวันนะ
อืม
อ่าเวลาเป๊ะๆเลยนะครับเรื่องนี้เลยแต่ว่านี่ทางด้านรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะครับพร้อมในคณะเนี่ยได้ลงไปชี้แจงสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวที่เกาะมุยและก็ขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเชื่อมั่นว่าไม่มีผลกระทบนะครับในระยะยาวกับเกาะสมุยอย่างแน่นอนครับ โดยเมื่อเรแต่ว่าที่ห้องประชุมปภสาขาสมุยนะครับนายธิติพันธ์จูจันโชติรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีพร้อมด้วยคณะนะครับได้ร่วมประชุมกับทางด้านของดรกัมปนาท กลิ่นเทราวกุลในอำเภอเกาะสมุยและก็ตัวแทนจากหลายภาคส่วนนะครับนะของเกาะสมุยถึงกรณีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ตำบลอ่างทองเมื่อสามสิบพฤษภาคมจำได้ไหมไหว สองจุดสี่ ริกเตอร์เนี่ยในช่วงแปดโมงครึ่งกันน้องยอมแปดโมงยี่สิบสี่นาทีพออีกวันหนึ่งก็ไหวแล้วนะ
ค่ะ
ติดติดกันเลยนะครับในเวลาเดียวกันนะ
นั่นแหละค่ะ
ซึ่งทางด้านดรกัมปนาทเนี่ยนายอำเภอเกาะมุยเกกบกไว้การที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้มีการประสานกับเทศบาลนะสำรวจผลกระทบก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ แล้วก็มีแผนฉุกเฉินนะครับไม่ว่าเกิดแผ่นดินไหวเล็กน้อยของเกาะสมุย
อืม แล้วก็การที่กรมทรัพยากรธรณีเนี่ยมาชี้แจงแล้วก็ติดตั้งเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนที่เกาะสมุยเนี่ยค่ะก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องมีการเตรียมพร้อมรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและก็นักลงทุนต่อไปค่ะทางด้านของนายธิติพันธ์จูจันโชติค่ะรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีก็ได้แจ้งถึงเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวบนเกาะสมุยว่ามันเกิดมาจากใต้พื้นโลกเนี่ยมีข้องเลี้ยวใช่ไหมพอมันเกิดปฏิกิริยาใต้พื้นโลกก็ทำให้เกิดการเคลื่อนเคลื่อนตัวของชั้นผิวใต้โลกนั่นแหละทำให้เกิดการเคลื่อนที่ค่ะซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยที่ผ่านมาได้มีการบันทึกเหตุการณ์ตลอดสำหรับเกาะสมุยเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวอาจจะเป็นพื้นที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่น้อยมากนะคะส่วนรอยเลื่อนของเปลือกโลกในประเทศไทยจะพบได้บริเวณภาคเหนือและก็ภาคตะวันตกของประเทศนี่แหละสำหรับข้อสงสัยในเรื่องของการขุดเจาะน้ำบาดาลหรือว่าเจาะน้ำมันดิบในอ่าวไทยเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบแผ่นดินไหวไหมพันเนี้ย
อืม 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 อืม
เขาก็ยืนยันว่าไม่เป็นผลกระทบตามทีวีตอกแต่อย่างใดนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันแรกค่ะ
ครับ โอ้ ครับ
ก็จากการตรวจสอบพื้นที่แล้วแล้วก็การให้นักวิชาการเราได้สำรวจพื้นที่เบื้องต้นนะฮะก็ปรากฏว่าเกาะสมุยเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับไม่ได้อยู่ในรอยต่อของเปลือกโลกที่อันตรายนะครับเพราะนั้นก็อยากให้ประชาชนในพื้นที่มั่นใจว่าคงไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในช่วงนี้แน่นอน
ในเล่มันมีสะดือทะเลน้องยอมแต่มันมีปูยักษ์แน่นอนคว้าวอยู่ซึ่งพอปูมันเคลื่อนตัวเนี่ยมันเลยเกิดเป็นดินไหว
อือฮึ ค่ะ นี่ซ่อนลูกคนนี้ไม่ได้นะ
อ่านิทานนิทาน
อ่ะอันนี้ก็ออกมาให้ความเชื่อมั่นแล้วค่ะเพราะว่าสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ
อ่า ครับ
อืม
ก็เหมือนที่บอกเลยครับแกบอกเลยเกิดจากเอ่อเขาเรียกหินแกรนิตซึ่งเป็นหินชันชันหลังๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
มันเกิดเอ่อการเทือนจากที่ของเหลวข้างล่างเนี่ยมีความร้อน
อืมอืม
อืมนะครับก็
นี่ไม่ใช่นิทานนะนี่คือเรื่องจริงแล้วนี่พี่
ไม่ใช่นี่นี่เรื่องจริงเรื่องจริงเลยอันนี้กายพี่น้องก็ไม่ไว้ใจกันได้นะครับแล้วก็เอ่อออกมาย้ำว่าจากกรณีแผ่นดินไหวเนี่ยไม่มีสึนามินะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับทะเลฝั่งอ่าวไทยเราเนี่ยจะไม่มีสึนามิเพราะว่าลักษณะของน้ำทะเลเนี่ยมันตื้น
อืม
อ่าไม่เหมือนทะเลฝั่งอันดามันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันแล้วนะครับ
ค่ะ